มข้นในภาคปฏิบัตินี่แหละที่บอกว่าถ้าจิตมันไม่รวมใหญ่ ไม่สู่ในทางมรรคทางผล ปฏิบัติไปเถอะร้อยปีพันปีหมื่นปีแสนปีล้านปีหรือล้านอสงไขยล้านมหากัปหรือประมาณมหากัปก็ไม่ได้ ประมาณมหากัปไม่ได้ก็ตาม ก็ยังเป็นมิจฉาทิฏฐิ เห็นไหมการเทศหลวงปู่ล่าเห็นประตู เทศ ละเอียดละออกขนาดไหนก็ตาม เทศในอุบาสกอุบาสิกาเทศซองสรรเสริญขนาดไหนก็ตาม เทศให้คนมาฟังเทศเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านหรือประมาณไม่ได้ก็ตามไม่มีอานิสงส์เท่าเทศนากันเดียวในการละการวาง เข้าใจยัง พ่อแม่ครูอาจารย์เทศเราจำได้หมดนั่นแหละ เห็นว่าเราจำได้ไหม